สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องคณะฮอนด้าสองหรือเรื่องสยองโลก จะดูกันแผ่นเสนอกับ VCD ดี วี ดี เลย โลกที่วันนี้หน้าก็ท้องคือเจ็ดหกสามสามสี่เจ็ดโลโก้โซเดสนะครับเป็นโลโก้โซเจสดีเจอร์กสตาร์ดีซีวีดีเดชั่นแอลวีโอซีดีไทย สภาพแห่งก็ ไม่มีรอยเลยรอยอิ่มรอบบุญและ มีรอยวันที่ฝนนะครับ ดูได้นะครับ ผมซื้อมากับเชนพิเศษได้ทางของสังเจไปรษณีย์ไทยเมื่อสามปี นะครับสี่ปีที่ผ่านมาแต่สองก็ก็ตัวนี้อะไรแห่งก็ ไม่คอยไม่มีรอยดูได้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องย่อนะคะ VCD ให้ขับให้สังตืนจากเรื่องที่สุดแต่ขอได้ที่บริษัท ซี วี ดี แต่ชแนล กับที่อยู่วิดีโอซีดีภาพยนตร์ดอนดังก็สื่อสีกระชงผลิตเมื่อผลิตเมื่อมกราคมสี่แปดวันจำหน่ายยี่สิบเอ็ดมกราคมสี่แปดเมื่อช่วง หลังจากการเหตุการณ์ภูเก็ตซูนิสองพันสี่ก่อนวันพึ่งปีใหม่เพื่อเชิญวันพึ่งปีใหม่ก่อนวันเด็กแห่งชาติวันครูและวันพระไทยเปิดตัวรายการกุกนอกกะลาครั้งแรกเปิดตัวรายการที่นี่หมอชิดในครั้งแรกเปิดตัวซิคอนเทนต์ออกในครั้งแรก เปิดเปิดตัวรายการกิ๊ดเปิดตัวใช่ครับนะครับ เปิดตัว เปิดตัวรายการชิงร้อยชิงล้านแบบที่สอง ยุคที่สองยุคแบบที่สอง เปิดตัวเปิดตัวรายการสู้เพื่อแม่เป็นครั้งแรกมีวิดีโอสตูดิโอราคาสองร้อยเก้าสิบบาทพิจารณาใหม่ยากนะครับวันนี้สวัสดีที่นี้สวัสดีครับ